วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับพิมพ์อบขนมนะคะ ว่ามีพิมพ์แบบไหนบ้าง ทรงกลม ทรงเหลี่ยม หรือทรงไหนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ลักษณะของพิมพ์อบขนมมีหลายขนาด มีทั้งทรงกลมทรงเหลี่ยมหลายๆแบบนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะ พิมพ์ทรงกลมนะคะ จะมีทั้งแบบ สามปอนด์ สองปอนด์ หนึ่งปอนด์ พิมพ์ถอดก้นแบบนี้จะใช้งานง่ายโดยเฉพาะเวลาเราทำเค้กมูสนะคะ เป็นพวกมูสเค้กนะคะ แผ่นแบบนี้เขาจะแยกไว้ต่างหากนะคะ คือเป็นพิมพ์ทาร์ตนะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นขอบหยักๆแบบนี้นะคะ ทุกคนทำทาร์ตค่ะ เช่นทาร์ตมะพร้าวหรือแป้งทาร์ตต่างๆ สามารถให้เลือกแบบที่เคลือบสารกันติด ซึ่งก็จะทำให้ใช้งานได้ง่ายและก็ไม่ติดพิมพ์ด้วยค่ะ ขนาดของพิมพ์ทาร์ตจะมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ เพื่อนๆสามารถไปเลือกซื้อหากันได้นะ มีหลายแบบมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นพิมพ์ที่มีเข็มขัดรัดนะคะ สามารถปลดล็อกได้นะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานได้สะดวกค่ะนะคะ แล้วก็สามารถถอดก้นได้ นำไปใช้เกี่ยวกับประเภทพวกอบมูสเค้กต่างๆได้ค่ะ นี่จะเป็นพิมพ์มัฟฟินนะคะ ทุกคนลักษณะของเขาก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะคะ พิมพ์มัฟฟินนะคะ เหมาะมากเลยที่จะใช้คู่กับถ้วยกระดาษนะคะ ซึ่งก็จะมีหลายๆแบบให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะคะ ทั้งที่เป็นกระทงทิวลิปแบบนี้ หรือว่าจะเป็นถ้วยแบบนี้นะคะ ก็คือใส่ในพิมพ์มัฟฟินหรือพิมพ์คัพเค้กได้ค่ะ อันนี้ใส่ไว้เพื่อให้เขาประคองขนมไม่ให้เขาแบะออกนะคะ ลักษณะของพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็คือจะเหมาะกับพวกบราวนี่นะคะ เค้กกล้วยหอม ซึ่งต้องการลักษณะการตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ซึ่งก็จะได้รูปทรงสวยงาม อันนี้ใช้งานง่ายนะคะ ส่วนพิมพ์ทรงกลมพวกนี้นะคะ เหมาะสำหรับการใช้ทำอบเค้กวันเกิดค่ะ ซึ่งมีขนาดต่างกัน โดยเฉพาะ มีขนาดตั้งแต่ครึ่งปอนด์ หนึ่งปอนด์ไปจนถึงหกปอนด์นะคะ แล้วก็การใส่น้ำหนักเค้ก เดี๋ยวเราจะให้ดูในภาพนะคะพิมพ์ลบแบบนี้นะคะ ใช้สำหรับอบขนมปังได้นะคะ เพื่อนๆชอบ พิมพ์แบบไหนกันบ้างคะ จะเป็นแบบถอดก้น หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อกันได้เลยสำหรับมือใหม่ เลือกในสิ่งที่ใช่และที่เราชอบนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิยุโสนน้อยไว้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มีสาระดีๆมาบอกค่ะ